อีกเรื่องหนึ่งครับหลังจากที่เราเคยนำเสนอนะครับภาพของเจ้าหญิงนะครับ The Crown Princess นะครับว่าเป็นญาญ่าแล้วก็ยังมีซาร่าเล็กด้วย
อื ม ค่ะ
แต่ล่าสุดนี้เปิดตัวแล้วครับว่าผู้ที่จะมารับบทเป็นพระเอกไม่รู้ว่าทั้งในจอและนอกจอหรือเปล่า
โอ้ย
Nadech คูกิมิยะครับเนี่ย
เสียงหล่อมากเลยนึกว่าเป็น Nadech เอง
มามีภาพมาฝากกันอันนี้คือ The Crown Princess ครับในนามของผู้จัดก็คือพี่แอนทองประสม
ใช่แล้ว
นี่คือซาร่าเล็กและแน่นอนว่านี่คือพระเอกหนุ่ม
นะคะหรือว่าหนุ่ม Nadech คูกิมิยะเขาต้องรับบทเป็นนาวิกโยธินนี่มาพิชิตใจ เจ้าหญิงนะคะหรือว่าชื่อไทยก็ชื่อลิขิตรักนี่ The Crown Princess เลยนะคะก็ได้ปล่อยภาพ fitting มาแล้วก่อนหน้านี้นี่มีให้เดาๆกันบ้างว่าใครจะเล่นเป็นอะไรยังไง
ครับ พี่แอนบอกว่าญาญ่าไม่มาพี่เสียบนะฮะ
<laughs> นะคะนอกจากพระนางแล้วนี่นะคะยังมีหนุ่มอินดี้อินทัช
นี่
นะแล้วก็
มาแจกยิ้มหวาน
มากับสาวโยเกิร์ตรวิวรรณด้วย
โยเกิร์ตมาลงเรื่องนี้ด้วยโอ้โหกำลังฮอตเลย
เท่มากโยเกิร์ตนี้เป็นภาพแบบถือปืนอย่างเงี้ยเท่มากเลยอ่ะ
โอ้โหหยุดเลยอะ
หยุดอะไรคะ
หยุดนิ่งให้ยิงเลยโอ้โห
อ๋อนึกว่าหยุดใจไว้ที่เธอ
มาหยุดนิ่งให้ยิงแล้วก็พี่พีเคโฉบรับไป
<laughs> พี่เพลงยิงซ้ำ
เฮ้ยบ้ารักกันรักกันนะครับก็นี่เป็นภาพคือถ้าถ่ายแบบเนี่ยโหโยเกิร์ต
แบบ ปัง
ปังจริงๆ
ปังจริง
นะครับแล้วก็
ชอบ
Nadech ในมาดแบบดูเซอร์เซอร์
แล้วแบบต้องมีเรื่องฉากบูแน่ๆอ่ะ
ต้องมีสิมันต้องไปช่วยเจ้ายงเจ้าห้ญิงอะเนอะ
โอ นะคะ
อ่ะ นะครับพูดถึงละครผ่านไปแล้ว2เรื่องอันนี้คือยังไม่ได้ถ่ายทำแค่ fitting กันยังขนาดนี้
อืม